ว่ากันต่อบนเวที ซ้ายยาวขวาหลุด เอาครับ สอพิสิทธิ์มวยไทย ไม่ไม่ธรรมดาเนี่ยครับตัวนี้ครับนาคราชสอพิสิทธิ์มวยไทย ทีบ รวบจับในสายตี สมานเดช อ้าว งานเข้าแล้วครับ โดนหักกินเรียมเสียทรง ไม่ธรรมดาแน่ครับ ทางด้านของนาคราชอภิสิทธิ์มวยไทย เดิน เจาะขาอีกทีหนึ่งสับด้วยซ้ายสมานเดช ทีบ นาคราชสมานเดชนาคราชสมานเดช ยกสามครึ่งทาง ขวายาวๆแทง เด้งเอาขวาคืนซ้ายเด้ง เดินเข้ามา ขวาอีกทีหนึ่งนาคราชสมานเดชนาคราชจับในบิดเรียมขวาตีเด้งคืนซ้ายตีหักพลิก โอ้โหดูครับวันนี้ทางด้านของ นาคราช สออภิสิทธิ์มวยไทย หมดยก
สุดท้ายยอมไม่มี
โอ้โหจากที่ไหน พันชาลี พันชาลีวัดสว่างวัดแสงสว่างเนี่ยนะ
เอาเลยนี่ที่ผู้ใหญ่นี่เลยใส่
เนี่ยครับพันชาลี วัดวัดตยม
ใส่ถุงเลยใส่ถุงผู้ใหญ่เนี่ย
วัดตยมพันชาลีท่าหมื่นรำ พันชาลี ขวาทีหนึ่งแข้งขวาเบิ้ลซ้ายคืน ขวาหลุดซ้ายโต้จิ้มซ้ายรวบจับใน ล็อกเจตีสับ กดสีบบิดเด้งอ้าวมีลูกฉลาดมาใช้อีก ว่าเจนดเจนดอาชีพน้ำเงินพันหนึ่ง ทีบ ตี นาคราชนาคราช สมานเดชตีเบดหักสมานเดชตี สับด้วยซ้ายสมานเดช นาคราชนาคราช เบดเอานาคราชตี โอ้โหคู่นี้ สีเสื้อจะใหม่ครับจากตำบลพันชาลี วัดตายม แต่ผลงานไม่ธรรมดาครับเอาหักไม่ลงสับด้วยซ้าย สมานเดช ทีบ นาคราชหักสมานเดชหลวกแล้วหักไม่ลงอีกเอาตี ตี ตีสมานเดช โอ้โหสุดยอดครับวันนี้ท่านกำนันพยุง กำนันพยุงเปิดหัวกับสับด้วยซ้ายสมานเดชจิ้มซ้าย ซ้ายตีซ้ายตีซ้าย ตีขวาโต้ซ้ายตี หักสับซ้ายซ้ายตีขวาคืน มาสู้ในครับ นาคราช สอพิสิทธิ์มวยไทยจากตำบลทับชาลี เดินสมานเดชเดิน คนละแข้ง เดินจิ้มซ้าย รวบจับล็อกตีเกาะยึด เด่นเอาซ้ายสมานเดช ยกสี่แล้วครับยกสี่ไปกับสี่พัน หมดยก อะไรเลยพี่ใหญ่
เดี๋ยวยืดเวลา
นิวนิวเลย
ยืดเวลาให้
ใบรายการเปียกหมดเลยในตอนนี้
วันนี้สู้ติดเลย
เอาลูกพี่จัดคิวมา เดี๋ยวส่วนคู่หน้าอีกสักครู่เดียว
ให้สัญญาณดีด้วยนะ
มายกสุดท้าย สองนาที หนึ่งพัน นาคราชเมียฉีดได้หนึ่งพันจากเสียโนด แทง เดิน ขยับขยับ นาคราชจิ้มซ้ายสมานเดช มาดู รูปร่างโครงสร้างไม่ได้หนีกันไกลนะครับ ซ้ายสมานเดช รวบจับในหักทิ้ง
ขอติด
โอ้โห ไม่น่าเล่นครับ สถานการณ์ของด้านของนาคราชไม่น่าจะเล่นเลยครับแต่สรุปแล้วเข้าไปโดนอีกซ้ายทีหนึ่ง เบิกเรียม หักทิ้ง รวบลงไปนอกเชือก ทีมงานของทางด้านนาคราชบอกเดินเร็วเดินเร็ว
ญาติโยมอยากได้
ขวาได้เอาซ้ายคืน
กรรมการขอกรรมการจัดให้
ซ้ายทีหนึ่ง สับซ้าย
จัดให้โยม
เด็ดเรียม
ขอติดสี
ซ้ายตี
เดี๋ยวรอรับ
รถลงไปนอกเชือก
เดี๋ยวจะภาพไปนั่งกันก่อนโยม
ไปเร่งกองรัว
เดี๋ยวตรวจ
สองนาทีครับหมดแล้วหมดเลย
น้ำกรวดน้ำรับทองกัน
ซ้ายได้ขวาคืน หักทิ้งไม่ลงกับซ้ายโต้ไม่ถึงอีก กรรมการสับ
มีทราย
ซ้ายผ่าแล้วขวาแข้ง
ทรายลอย
เดินนาคราชเดิน จิ้มซ้ายสมานเดช
สองคืนไม่ได้ไปแล้วนะสายเสก
โอ้โหแพ้ชนะไม่สนครับ
อยากได้
สอพิสิทธิ์มวยไทยนี่
อย่างนั้น
ทำมวยเดินไม่ใช่มวยประเภทถอยหลังหลังแดง
อยากจะได้ไปไหว ที่บ้านไป อ่า
ยืนหมดยกสุดท้าย
ทุกบาททุกสตางค์นั้น
เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนของกรรมการสามท่านด้านล่างครับ
เป็นสมบัติของเราหมด
ท่านอาจารย์สมพงษ์เกตดินกับผู้ชี้ขาดบนเวที
เสริมมาสร้าง ศาลาการประเรียน
รับใบที่หนึ่งจาก
หลังใหม่ที่เราสร้างมาเนี่ยโยม
คุณต้นใบที่สอง
เรามีทราย
จากจ่าบูลกอรมนและสุดท้าย
มาอย่างดีเลย
จากกิติพงษ์ห้วยหงทองครับ
จุถุงไว้ธรรมดาญาติโยมมีไม่กี่ถุงแล้ว
พรุ่งนี้ไม่อยู่ครับจะต้องไปที่ เฮือนตะวันแดงเป็นทางด้านของสมานเดช
อ่า ให้โยมเจ้าภาพตอนนี้
ไปคุยกันเอา มีตังค์แค่นั้นนะ
นั่งเดี๋ยวกรวดน้ำรับทอง